บริษัท ส.ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ผู้นำด้านผลิตภัณฑ์ขจัดควันดำ ประหยัดเชื้อเพลิง เสริมประสิทธิภาพรถยนต์ ดูแลรถที่ท่านรัก ร่วมกับ ผลิตภัณฑ์ซันซอย
สมาชิก Honda City ZX นะคะ กับอาการเสียงดังที่หน้าเครื่องค่ะ และปัญหาของระบบเครื่องยนต์นะคะ ที่ผู้ใช้รถสงสัย ทีมงานใหญ่ยนต์จูนนิ่งค่ะ จะช่วยแก้ปัญหาคาใจเหล่านี้ให้กับสมาชิกผู้ใช้รถได้เข้าใจกับระบบเครื่องยนต์มากขึ้นค่ะ เมื่อรถยนต์ของท่านสมาชิกเกิดปัญหาในยามฉุกเฉิน ทีมงานใหญ่ยนต์จูนนิ่ง วินิจฉัยอาการเบื้องต้น พร้อมให้คำปรึกษา แนะนำแนวทางในการแก้ไขกับรถยนต์คันนี้ เพื่อเป็นแนวทางในการแก้ไขเบื้องต้นนะคะ สำหรับ Honda City ZX คันนี้จะต้องทำการตรวจเช็คระบบเครื่องยนต์ set up ระบบวาล์ว ล้างทำความสะอาดปีกผีเสื้อและสมองเกียร์ รวมไปถึงการฟอกและ flushing น้ำมันเกียร์ เพื่อให้ระบบเกียร์สะอาด เกียร์ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ สารเสริมประสิทธิภาพค่ะ ผลิตภัณฑ์จากส.ใหญ่ยนต์จูนนิ่งค่ะ หลังจากที่ระบบเครื่องยนต์สมบูรณ์แล้วนะคะ ทีมช่างจะทำการเติมน้ำยาล้างระบบเกียร์ค่ะ จากนั้นเข้าเกียร์ดีเพื่อฟรีล้อ 45 นาทีถึง 1 ชั่วโมงนะคะ เพื่อให้น้ำยาเข้าไปชะล้างสนิมและเขม่า ทำให้ระบบเกียร์สะอาด ยืดอายุการใช้งานของเกียร์ แล้วจึงทำการดึงน้ำมันเก่าออกมา เพื่อทำการเบนน้ำมันเกียร์ใหม่เข้าไปแทนที่นะคะ จากนั้นนะคะเราจะเติมสารเสริมประสิทธิภาพค่ะ VT1 Super Treatment ค่ะ เพื่อช่วยยืดอายุการทำงานของระบบเครื่องยนต์ ปกป้องอุปกรณ์ภายในเครื่องยนต์ค่ะ สารเคลือบเกียร์ออโต้ค่ะ เพื่อช่วยลดการสึกหรอของระบบเกียร์นะคะ ช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของเกียร์กระตุก เกียร์ไม่เข้า เกียร์วืดนะคะ น้ำยาล้างหัวฉีดเบนซินค่ะ ปกป้องการเกิดสนิม ช่วยทำความสะอาดหัวฉีด ช่วยขจัดคราบเขม่าที่เกิดจากการเผาไหม้ สารเคลือบบ่าวาล์วเพื่อช่วยลดการสึกหรอของบ่าวาล์วช่วยทำให้บ่าวาล์วของรถยนต์แข็งแกร่งขึ้น หลังจากที่ทำการซ่อมบำรุงแก้ไขเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ ทีมช่างใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะคะ จะต้องนำรถออกไป test ทดสอบในการขับขี่หนึ่งรอบนะคะ ว่าระบบเครื่องยนต์สมบูรณ์แล้วหรือไม่นะคะ ก่อนที่จะให้ลูกค้านำไปทดสอบค่ะ
ทดสอบนะครับ Honda
โอ้หนูไม่เคยมาเลย
City ZX คันนี้นะครับ ที่เดินทางมาจากที่ไหนเรามาทำความรู้จักกับเจ้าของรถก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับรบกวนขอชื่อนิดนึงครับพี่
ชื่อตุ๊กค่ะ
พี่ตุ๊กนะครับ พี่ตุ๊ก
เจ้าของรถ
เดินทางมาจากที่ไหนครับพี่
อ่างทองเมื่อเช้าออกจากบ้าน7 โมง
7 โมงเช้ามาถึงกี่โมงครับพี่
ถึง8 โมงพอดี
ถึง8 โมงรถมีอาการเป็นไงบ้างครับเล่าให้ฟังนิดนึง
ก็มันคืดคาดคืดคาดอ่ะแล้วแบบเวลา นั่นมันมีเสียงแล้วเวลาถอยจอดเวลาจะเข้าบ้านหรือจอดเข้าซองอ่ะถอย
ครับ
พอเข้าบ้านแล้วแล้วก็ถอยจอด
ครับ
มันจะมีเสียงดังจากเครื่องมาหนูก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรแล้วมันก็เป็นมานานแล้วด้วย
เป็นมานานแล้ว
เออแล้วก็เวลา ขับรถเข้าจอดจะไปจอดตามห้างอ่ะแล้วแบบว่ามัน อะไรอ่ะ ทางมัน ช่องจอดอ่ะมันแคบมันเหลือเราคันเดียวแล้วเราต้องจอดให้ได้อ่ะ
ครับ อืม
รถมันแบบหยุดกึกเลยอ่ะ
หยุดเฉยๆเลย
เออจนหนูแบบวันนั้นมีอยู่วันหนึ่งอ่ะหนูจะร้องไห้เลยอ่ะ แบบมันหาที่จบไม่เจอ
อ่า
แล้วรถมันก็ต้องใช้
ครับ
เออ แบบ อยากจะขายอยากจะอะไรเลยเมื่อไหร่
กังวล
<chuckles> อะไรอย่างเงี้ย
คือกังวลใช่ไหมฮะกังวล
เออ แล้วก็แบบว่ากังวลแล้วแบบพอนั่นวิธีการที่มันจะต้องไปต่อได้อะคือมันต้องรอให้รอบมัน ได้ก่อนละมั้ง มันเหมือนกับว่ามันดังกึก พอถอยถอยไปแล้วมันดังมันหยุดกึกล้อมันไม่หมุนแล้วมันหนูก็ถอยไม่ได้หนูก็ต้องรอมันแป๊บหนึ่ง
อืม
แล้วพอเสร็จแล้วมันถอยแล้วมันถึงจะถอยได้
คือต้องรอจังหวะ
นั่นแหละใช่แล้วเดี๋ยวนี้หนูต้องใช้วิธีถ้าจะไม่ให้มันเจอแบบนั้นแล้วมันยังไม่จบอ่ะวิธีที่หนูนั่นหนูค่อยๆแตะเข้าจอดแตะแตะเข้าซองอ่ะแล้วรถมันจะ
อ่าฮะ
ไม่มีอาการคืดคาดมันเป็นเพราะอะไรหนูก็สงสัยอยู่เหมือนกันแล้วเวลาหนูไปบ้านไปที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เพื่อนบอกว่าเฮ้ยรถเป็นไรอะเหมือนรถจะพังแบบมันเป็นที่เกียร์หรืออะไรนี่แหละหนูก็เลยแบบ
ครับ
โอ้ย เครียดมากเลย
เครียดมาก
เออ
อ่า
แบบไม่รู้จะทำไง
แล้วรู้จักใหญ่ยนต์ได้ไงครับ
กลัวก็ดูใน YouTube อะพอดีวันนั้นไปถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วแบบช่างเขาก็ดูจริงใจนะเขาก็ไม่อะไรคือเขาแนะนำเขาบอกว่าผมมี
ครับ อืม ครับ
ผมมีรู้จัก เคยเห็นที่ช่างที่ปทุมอ่ะเขาไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์แต่เขาทำอะไรกับรถก็ไม่รู้
อ่า ครับ
แล้วก
ช่างในชมรม
็
ครับ
เออนั่นแหละแล้วหนูก็เขาก็แต่เขานึกไม่ออกหาไม่เจอหนูกลับบ้านไปหนูระหว่างรอเวลางานหนูก็นั่งดู
อ่า อืม
YouTube ไปมาเจอไอเนี่ยสอใหญ่ยนต์เนี่ยหนูก็ดูไปเรื่อยๆเรื่อยๆเอาก็ไปเห็นอะไรนะ
ครับ
รถที่มันรุ่นเดียวกันกับของเราอ่ะ
ครับ
เขามาจากกรุงเทพ เขาบอกว่ารถเขา เป็นเยอะอ่ะหนูฟังแล้วเขาเป็นเยอะกว่าของเราเขายังจบเลย
ครับ
หนูก็เลยเออเอาวะลองดูก็ได้
ลองดู
แล้วก็เลยขับมาโทรมาถามก่อน
ครับ
แล้วช่างปองอ่ะเขาบอกว่าฟังที่คุณพูดแล้ว ไม่น่าจะต้องยังไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์หรือยกเกียร์
ครับ
แต่ว่าให้เอามาดูก่อนแล้วก็มาให้เช้าหน่อยจะได้แบบไม่ต้องรอคิวใครหนูก็เลยมาเลยวันนี้วันหยุดด้วย
ก็เลยมาเลยนะ
เออ
จัดเลยแล้ว
แต่ก็ยอ
อ่า
มว่าเออมันถ้ามันจบภายในวันเดียวมันจะครึ่งวันเต็มวันก็ช่างมันเสียตังค์แล้วมันจบก็โอเค
เอาความสบายใจ
อืม เออ
สรุปแล้วได้ยกเกียร์ไหมครับ
โปรดติดตามใน EP ที่ 2 ว่ารถยนต์ Honda City ZX คันนี้มีปัญหาอะไร และต้องยกเกียร์หรือไม่ ติดตามรับชมครับ ผลิตภัณฑ์ของส.ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง เข้าโครงการลดควันดำเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม และผ่านการทดสอบภาคสนามโดยอาจารย์ใหญ่ โดยผ่านกระบวนการตรวจสอบจากห้องแลบที่เป็นมาตรฐานสากล จึงมั่นใจได้เลยว่า สารเสริมประสิทธิภาพของเราจะช่วยรถของท่านอยู่เคียงข้างท่านตลอดไป
ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ปัญหาทุกสิ่งของรถให้เราจัดการใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ปัญหาทุกสิ่งของรถให้เราจัดการจะหนักแค่ไหน อยากเย็นเท่าไร ให้ลองเปิดใจได้ไหมให้เราจัดการใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง คิดค้นทุกสิ่งเพื่อรถด้วยประสบการณ์ผู้คิดริเริ่มเชื้อเพลิงทางเลือกใหม่ ให้เราชาวไทยได้ใช้ราคาต่ำ ผู้นำในด้านโครงการลดควันดำ พวกเราได้ทำเพื่อยิ้มของคนไทย เรื่องคุณภาพร้านเราเอาใจใส่ โดยอาจารย์ใหญ่ธงชัยเจริญสุข คือต้นตำรับปัญหาเกียร์กระตุก ให้คุณหมดทุกข์จากรถได้จริงๆ ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ปัญหาทุกสิ่งของรถให้เราจัดการใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ปัญหาทุกสิ่งของรถให้เราจัดการจะหนักแค่ไหน อยากเย็นเท่าไร ให้ลองเปิดใจได้ไหมให้เราจัดการใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง คิดค้นทุกสิ่งเพื่อรถด้วยประสบการณ์